สวัสดีครับ มาเฮ็ดหยังมื้อนี้
หาเก็บหมากหอยพี่น้อง มาหาหน่อไม้หาเก็บหมากหอยนำ
ได้มีบ่ล่ะแม่
นี่ละนี่
หอยหยัง
หอยเชอรี่บ่นี่หอยหยัง มาเอ้ยเย็นบ่ลูก
เพิ่นย่างเล่นดูข่อยแต่เบิ่งพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพามาเล่นนั่นหน้าพี่วันครับผม ไอ้ส่งแล้วเผาทานอยู่ พี่วันน่ะลกกา ก็เลยอุ้มมานำมาเด้อมาเด้อเฮ้ยสนุกเรียนเล่นแล้วเนาะมานะทั้งคนว่าเขาเจ้าเฮ็ดให้หน้าเต็มอยู่เลยพี่น้องกันว่าเบิ่งไกลๆมันนะ มาเด้อลูกมาเด้อ เบิ่งนะพี่น้องเอ้ย มีบ่หน่อไม้เจ้า
แข็งแรงขนาด
ที่มันเย็นดีให้ต่างจากอยู่ในบ้านนี่ลีเนาะ อยู่ทุ่งนานี่เนาะ
ไปซะละคน
เย็นอายกล้าเย็นความเย็นของอายเข่าไหม มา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  เอาบอกซะได้แห่งเรียนไป มาไหม
ให้เห็ดนา
นี่พี่น้องเห็นบ่น้องใหม่ สาวมนต์เขาได้มาเบิ่ง ว่าเพชรมาเอาน้องมาหน้าเห็นบ่คนน่ะ กำลังขึ้นข้างใน สุดยอด น้องกำลังงาม เห็นบ่ กำลังขึ้นเลยพี่ โอ้ยหลายเลยพี่น้องเลย อุดมสมบูรณ์พุ่นเห็นบ่ เบิ่งดีๆ อุดมสมบูรณ์ขนาด ไปไปไปอย่าไปทางนั้น เฮ้ยไปยังทางนี้บัดนี้เพิ่งกันนะตีคนมึงกันนะพุ่นย้ายแล้วหาเห็ดหาอย่างพุ่นนะมาเด้อ พี่น้อง เห็นบ่แหนงมันนี่ แหนงพอดีงามเลย พุ่นมองคอยไปเอาเพิ่นบุญน้องไม้เต็มเลย
เหรอ
เห็นสี่หานอพุ่นนะ แล้วก็แหนงอีกบ่งาม
คนอันนี้มานำเลยบ่ได้
อยู่นี่เจ้ามีเจ้าเห็นบ่ในนี่
เห็นอยู่มันหักอยู่ข้างในพี่น้อง คนน้อยมานำมันเลยบ่ได้ มันมายากคนน้อย
บ่มีคนเอาให้เอาหาอีกพี่น้องมาเลย
เห็นบ่
อ้าวเผลอบาทเดียวพี่น้อง
เจ้าทว่าเจ้าคักสะบ้าลงมาเล่น
นั่นก็ถอดเพียมเพื่อดอกให้สันบัดนี้
บ่เอาแบบนั้นแหละขอขี้คร้านแล้ว
พุ่นสองแหนงบักงามเห็นบ่
ขอยจะเอาหน่อไม้บง
โชว์ดำ พวกเราพี่น้องเอาเลยเต็มที่
นี่ค่ะ
ว้าพี่น้อง สูตรเคเดี๋ยวบอกเป็นเอากัน อึ๊บ ตากล้องเฝ้าลูกไปนำบ่ได้ เพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นพี่น้อง เฮ้ย ได้บ่ เอามาโชว์พี่น้อง
ลงมาทำไม ลงมาทำไม <laughs> นี่ เป็นไร นี่
<laughs>
นี่ นี่ เออ หน่อไม้ก็ได้
สอง สอง ข้าวเดียว พี่น้องเห็นบ่แหนงมัน แหนงมัน เบ้ย ธรรมชาติขนาด ไปจูงมือกันไปปล่อยถือคู่ไปให้บัดนี้
ไปเล่นทาง
มันเป็นป่าไผ่อยู่ห้วยเลยพี่น้อง เกิดขึ้นน้ำห้วย แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันบ่หลาย น้ำมันแห้งอยู่ ฝนตกมาพุ่นละน้ำมันยังสิขึ้น
นี่ขึ้นมานี่
ขึ้นไปไสก็
ขึ้นไปทางไฮ่นาถือว่าขู่เด้อ
โอเคครับ ไป ไปพี่น้อง ก่อน คือขนาด โอ้ น้ำน้องนี่ โอนให้นี่ไหม นี่ว่าแม่ไอ้นี่ ย่ำ ฮะ บ่ได้เลียวเห็นทันจำ เอาวางคนไว้บัดนี้
ยืนนี่เด้อ จะลงน้ำอีกแล้วบัดนี้
ลงรถบ่คัน มันนะเอ้ย เนี่ยฮะ อะไรแม่ หาในนี่พี่น้อง เอาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นมา
ไปแล้วลูกจ้ะ
เออ เพื่อน เห็นว่าพี่น้องเผลอบาดเดียว ให้แม่ ย้อนแสงเลย
จุ่มเดียว หน่อไม้นี่
มันเพิ่นตอนเพิ่นอันแปลวหน่อไม้บ่ไปกับบ่ได้ถ่ายเลยพี่น้องว่ายาก เพิ่นเห็นบ่ อันนั้นมาถ่ายแม่แป๊บเดียว เบิ่งบ่ไปจะไปจัดการมัน แต่ว่ามันบ่มีน้ำเลิกหรอกพี่น้อง น้ำเพียงตัวหม่องนั่นล่ะ เพียงแข้ง มาเด้อ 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 ไป ไปแม่เฮา คันเพิ่นย่างให้นั่นก็ดีอย่างหนึ่ง อันนี้มีบ่ซั่นนี่ บ่มี ไป โอ้ภาพงามบ่พี่น้องเบิ่งแล้วคิดฮอดบ้านบ่
ตกบ่อเด้อ
พี่น้องอยู่เมืองนอกอาจสิเบิ่งแล้วก็พอได้คิดฮอดบ้านเนาะ งานพันเมืองพันเมืองพัน หัวแมง
มันคือลูกเจ็กลูกจีนใช่ปะ ตาค่ะเป็นชั้นเดียว เออ
อิหยัง มันขึ้นปอแต่แปลงงามเนาะมัน
อ๋อไปใช่แล้วฮะ
อยู่หั่นน่ะ มาเด้อมาเด้อมาเด้อ เอ้ยเนาะ มีบ่ เพิ่นมาเอาลูกเพิ่นกำลังหาอยู่ผู้เดียวเพิ่นเจ้าเบิ่งดูพี่น้อง เดี๋ยวข่อยนำไปฮอดใส่ เอายัง <laughs> ทางเพิ่นก็มีภูเขาเลยพี่น้องบ่นะ เบิ่งดูพี่น้อง เบิ่งเบิ่ง เอาไปใส่ เอายัง เฮ้ย คนทายาท ยังยังยัง เอาพี่น้องไปเอาคนหน่อยมาเดี๋ยวใส่เอาผลงานมาอ้างพี่น้องดูบัดนี้
ได้คู่แล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ได้ไหม
หมุนได้ตาย
น้องใหม่อีหยังล่ะนี่
ไม่บง หาน้ำไม่บง
แล้วนี่กับพ่อแกง ไปนี่เมียไปพ่อพี่น้องเฮา
คู่
คลิปนี้ก็ต่างเบิ่งน้องมาหน้ามายางเด่น เป่าเมียหาน้องใหม่
เมื่อยยัง
เมื่อยพ่อก็เมื่อยเจ้าห้ามนี่แลนน้ำเพิ่นนี่พี่น้อง เบิ่งดูเห็นบ่พี่น้องเบิ่งกันรวดน่ะ โอ้ยคลิปนี้ว่าเป็นจีใส่ซื้อว่า อ่านสามพ่อแม่ลูกพากันมาหาน้องใหม่ ยากตามน้องมาหน้าเรียนอ้อมธงอยู่วางสิเด้อพี่น้อง <laughs> ไปให้เหนียว ไปพี่น้อง
ยังยัง ไปยังแล้วนะ
เอา แต่ว่าคิดได้ไปพี่น้องมึงดู ตากล้องก็จะอุ้มให้ยุ่นละแต่ก็อยากให้พี่น้องเห็นคลิปแบบนี้ก่อน เห็นเมียกับลูกเพิ่นนั่นจูงกันย่างซะก่อน บัดบ่าวเพชรปิดคลิปแล้วจังสิอุ้มบ่
ไม่ได้
ใส่ มีน้องใหม่อีกแล้วบ่ มีเขาไปเอาปล่อยเพิ่นแล้วคอยจะดูแล เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหน่อไม้อีกว่าซั่นพี่น้อง นั่นนั่นนั่นจับหน่อไม้เจ้าโยนถิ่มได้บัด
โยนพ่อแม่ได้
เบิ่ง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 พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เห็นบ่ อ๋อ ตัวกวนเสียงพี่น้อง เอามาบัด พี่วันบ่อยู่ ต้องมาเอง
มา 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 ไป ไป
ไป ให้แม่น นั้นแม่น ให้แม่นได้มาไฮ่มานาอีหลีแล้วมาแกงอยู่เถียงนาคืออีคักเนาะแม่เนาะ เอ้ย เดือด มาอันนี้พลอยถือให้มา
ไป ไป ย่าง
ไป ฮะ
เมื่อยบ่บัดนี้ ต้องไปเมื่อยเด้นี่เนาะ สมพอดี
หอยมีอยู่แล้วมันงุยหน่อยพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิขอบอกขอบใจพี่น้องที่รับชมเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่ได้หา บ่ได้ถ่ายตอนหาให้เบิ่งเต็มที่แล้วแม่เนาะ
จ้ะ
ถือว่าเข้าใจว่ามาหาหน่อไม้เอาเนาะแม่เนาะ แล้วก็ยากน้องมานา แล้วก็
ตามทุ่งนา
เอา ลาพี่ลาน้องซะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
มานะ
บ๊ายบาย
แม่แข้งมาหน่อไม้นำ เจ้าแข้งหน่อไม้โจ้พี่น้อง เอา <laughs> โอเคพี่น้อง โอเคครับ